สวัสดีค่ะ Tammadoo Channel นะคะ วันนี้ก็มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องแอปเราชนะนะคะ ซึ่งวันนี้ครม.นำเรื่องนี้เข้าประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อนุมัติเคาะเป็นที่เรียบร้อยนะคะว่า สามพันห้าร้อย สองเดือน เจ็ดพัน บาท อนุมัติลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะคะ ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ครอบคลุมทั้งหมดนะคะจำนวน 31.1 ล้านคนนะคะ เป็นจำนวนที่มากที่สุดเลยค่ะ ส่วนคนที่ลงได้นะคะก็คือผู้ที่มีสัญชาติไทยนะคะ อายุ สิบแปด ปี บริบูรณ์ สอง อาชีพอิสระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายหาบเร่อะไรก็สามารถลงได้ค่ะ สาม อาชีพเกษตรกรค่ะ สี่ ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า สี่สิบ สามารถลงได้ค่ะ แล้วก็ ห้า หก นะคะ บุคคลนี้สอง สองกลุ่มนี้ก็คือเงินจะโอนเข้าบัญชีได้เลย คุณไม่ต้องลงทะเบียนค่ะ เป็นกลุ่มผู้โชคดีนะคะ ก็คือกลุ่มที่ห้าก็คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เงินจะโอนเข้าทางไหน เงินก็จะโอนเข้าทางบัตรประชารัฐเลยค่ะ โอนเข้าเลยนะคะ เดือนละ สามพันห้าร้อย คุณสามารถไปกดที่ไหน กดที่ธนาคารกรุงไทย เข้าไปกดเหมือน เอ ที เอ็ม เลยค่ะ ใส่รหัสอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไปเลือกเมนูนะคะ เมนูจะไปเลือก อย่าไปเลือกเมนูปกตินะคะ มันจะมีคำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ เลือกเมนูนั้น แล้วคุณก็จะเข้าไปดูยอดเงิน ถ้ายอดเงินเข้า คุณก็สามารถถอนออกมาได้เลยค่ะ ตรงนั้นนะคะ ส่วนกลุ่มที่หกนะคะ คนละครึ่งค่ะ เงินจะเข้าผ่านแอปเป๋าตังนะคะ แต่ว่าคนละครึ่งก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะคะ สำหรับคนที่เคยลงทะเบียนได้คนละครึ่งนะคะ เขาก็จะมีมาตรการคัดกรองอีกทีหนึ่งว่าคุณเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม หรือเปล่า ถ้าคุณเป็นคนที่ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม คุณก็จะไม่ได้นะคะ ก็จะไม่เข้าหลักเกณฑ์ของเขาค่ะ ส่วนคนไม่ต้องไปลงให้เสียเวลาค่ะ เหนื่อยเปล่าค่ะ ก็คือ หนึ่ง พนักงานรัฐวิสาหกิจ ข้าราชการ หรือผู้ที่ได้รับบำนาญนะคะ ไม่ต้องไปลงให้เหนื่อยนะคะ สอง ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม นะคะ และก็กลุ่มสุดท้ายค่ะ คือผู้ที่มีรายได้สูงนะคะ รายได้สูงเขาก็จะมองจากฐานการเสียภาษีของคุณนั่นแหละค่ะว่าการเสียภาษีแต่ละปีของคุณมันสูงหรือเปล่า เขาก็จะคำนวณจากตรงนั้นค่ะ และตามมาดูนะคะ ก็ฝากอีกเรื่องนึงค่ะ เรื่องของแอปคนละครึ่งค่ะ ก็ยังมีข่าวดีสำหรับคนที่อยากลงทะเบียนสำหรับแอปคนละครึ่งนะคะ คนละครึ่งพรุ่งนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกโมงเช้านะคะ คุณเตรียมมือถือให้พร้อม Wi-Fi ให้พร้อม คุณสามารถลงทะเบียนได้นะคะ ลงทะเบียนรับสิทธิ์พรุ่งนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ ลงทะเบียน โชคดีค่ะ ขอให้ได้รับสิทธิ์นั้นคนละครึ่งค่ะ อีกจำนวนเท่าไหร่ Tammadoo ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามีข่าวของคนละครึ่งมาฝากแค่นี้นะคะ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้กับทางช่อง Tammadoo Channel ด้วย วันนี้ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย